แต่ทว่า ทันใดนั้นเอง หมาป่า ก็โผล่มาอยู่ตรงหน้าต่าง คราวนี้มันกลับมาพร้อมกับไฟ มันจุดไฟเผาบ้านไม้ของพี่กลาง ลูกหมูทั้งสองและหนูน้อยหมวกแดง จึงรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้าน และขอเข้าไปหลบในบ้านน้องสุดท้อง คำเตือน เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นเพียงเรื่องสมมุติเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาพาดพิง ถึงบุคคลหรือว่าสถานที่ใด ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าแห่งหนึ่ง มีแม่หมู และลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่ วันหนึ่ง แม่หมูเรียกลูกหมูทั้งสามตัวมาหา
ลูกๆโตเกินกว่าจะอยู่บ้านเล็กๆหลังนี้แล้ว ลูกต้องออกไปสร้างบ้านเป็นของตนเองกันแล้วล่ะจ้า
เมื่อลูกหมูได้ยินดังนั้น ลูกหมูตัวแรกซึ่งเป็นพี่โต และลูกหมูซึ่งเป็นพี่กลาง ก็โวยวายเสียงดัง พวกมันขี้เกียจไปสร้างบ้านใหม่ ต่างจากลูกหมูตัวสุดท้องที่ยิ้มแย้มมีความสุข มันดีใจที่จะได้มีบ้านเป็นของตัวเองสักที เช้าวันต่อมา แม่หมู บอกลาลูกหมูทั้งสามตัว พวกมันเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน เพื่อไปหาพื้นที่ที่จะสร้างบ้านของตัวเอง พวกมันตัดสินใจจะสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆกัน เมื่อเดินมาเจอพื้นที่ที่เหมาะจะสร้างบ้านแล้ว ลูกหมูทั้งสามตัวก็แยกย้ายกันไปหาวัสดุ เพื่อนำมาใช้สร้างบ้านของตัวเอง พี่โตเป็นหมูจอมขี้เกียจ มันหาฟางแถวนั้น มาสร้างบ้าน จะได้ไม่ต้องแบกหนักและไม่เหนื่อย พี่กลางขี้เกียจเหมือนพี่โต มันหาเศษไม้ใกล้ๆมาสร้างบ้าน ไม่นานทั้งสองก็สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยและนอนเล่นอยู่ในบ้าน ส่วนน้องเล็ก มันขยันและอดทน มันค่อยๆก่ออิฐทีละก้อน ซึ่งใช้เวลาอยู่หลายวัน เวลาผ่านไปหลายวัน ลูกหมูตัวสุดท้องก็สร้างบ้านของมันจนเสร็จ ลูกหมูทั้งสามใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของตัวเองอย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่ง มีเจ้าหมาป่า จอมเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่ง ผ่านมาเห็นบ้านของลูกหมู จึงต้องการจับพวกมันกินเป็นอาหาร เจ้าหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ตัวนี้ มันเดินมาที่หน้าบ้าน ที่ทำด้วยฟาง ของพี่โตและเคาะประตู
เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเจ้าลูกหมู ออกมาให้ข้ากินซะดีๆ
ไปไปไปให้พ้นฉันไม่มีทางเปิดประตูให้แกหรอกไปชิวไปไป
บ้านฟางแบบนี้ ฉันเป่าทีเดียวก็พังหมดแล้ว
หมาป่าใจร้าย สูบลมเข้าไปลึก ก่อนจะพ่นลม เป่าบ้านฟางของพี่โตพัง บ้านฟางของฉันบ้านฟางของฉันพังหมดแล้ว
มามา มาเป็นอาหารของฉันซะดีๆ เจ้าหมูน้อย
อย่าเข้ามาไอหมาป่าชั่วออกไป พี่โต วิ่งหนีสุดชีวิต ไปที่บ้านไม้ของพี่กลาง พี่กลางเปิดประตูให้พี่โตเข้าไปหลบข้างใน
แกหนีฉันไม่พ้นหรอก
บ้านฉันแข็งแรง ทำมาจากไม้ แกพังเข้ามาไม่ได้หรอก หมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ตัวนี้สูดลมเข้าไปลึก ลึก ลึกมาก แล้วค่อยเป่าลมออกมาใส่บ้านไม้ แต่ครั้งนี้บ้านไม้ไม่พัง หมาป่าจึงตัดสินใจไปหาไฟ เพื่อมาจุดเผาบ้านไม้ ขณะที่กำลังเดินหาไฟเพื่อมาเผาบ้านไม้นั้น เจ้าหมาป่า มันก็ได้พบกับเด็กหญิงสวมฮู้ดสีแดงคนหนึ่ง เธอกำลังเก็บดอกไม้อยู่ หมาป่าน้ำลายไหล มันอยากกินหนูน้อยหมวกแดงมาก มันเดินเข้าไปหาเธอ
สวัสดีหนูน้อย ทำไมมาเก็บดอกไม้คนเดียวในป่าลึกแบบนี้ล่ะจ๊ะ
หนู หนูเหรอคะ เออหนูกำลังจะไปเยี่ยมคุณยายนะคะ ก็เลย แวะมาเก็บดอกไม้หอมๆไปฝากคุณยายค่ะ
บ้านของคุณยายอยู่แถวนี้เหรอจ๊ะ
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ เดินตรงไปทางนี้ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วล่ะค่ะ
หมาป่าได้ยินดังนั้นก็รีบมุ่งหน้าไปที่คุณยายทันที มันจับคุณยายกินเป็นอาหาร ก่อนจะนำเสื้อผ้าของคุณยายมาใส่ และขึ้นไปนอนบนเตียงเพื่อปลอมตัวเป็นคุณยาย และรอ รอ ให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึง และหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ตัวนี้ มันก็จะจับหนูน้อยหมวกแดงกินเป็นอาหารทันที
คุณยาย หนูมาแล้วค่ะ คุณยายคิดถึงหนูไหม
เข้ามาได้เลยจ้า
เอ๊ะ ทำไมคุณยายต้องคลุมโปงด้วยล่ะคะ
หนูน้อยหมวกแดงถามคุณยายด้วยความสงสัย
ยายไม่สบายเลยหนาวนะจ๊ะ
แล้วทำไมเสียงคุณยายใหญ่จังเลยคะ เอ๊ะ วันนี้มันเสียงใหญ่แปลกๆนะคะ
ยายเจ็บคอ ไอจนเสียงแหบนะจ๊ะ
เออเออ <laughs> ทำไมคุณยายเขี้ยวยาวแบบนี้ล่ะคะ
หนูน้อยหมวกแดงเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย เธอถอยออกจากคุณยาย
ก็มีเขี้ยวไว้จับหลานกินไงล่ะ มาเป็นอาหารให้ฉันซะดีๆ หนูน้อย
และทันใดนั้นเอง หมาป่าก็กระโจนเข้าหาหนูน้อยหมวกแดง แต่โชคดีที่เธอถอยออกมาได้ทัน และวิ่งหนีออกจากบ้าน เธอวิ่งมาเรื่อยๆ จนเธอเริ่มจะหลงทาง แต่หมาป่าก็ยังคงวิ่งตามเธอมา หนูน้อยหมวกแดงวิ่งหนี มาเจอบ้านฟางที่พังกองอยู่กับพื้น เธอวิ่งต่อไป และเจอบ้านไม้หลังหนึ่ง
มีใครอยู่ข้างในไหมคะ มีใครอยู่ข้างในนี้ไหม
หมาป่ามันจะพังบ้านฉันอีกเหรอ มันจะมาพังบ้านฉันอีกแล้วเหรอเพ่ นั่นมันเสียงเด็กผู้หญิงนี่นา
ช่วยเปิดประตูให้หนูด้วยค่ะ เปิดให้หนูทีค่ะ
รีบเข้ามาเร็วหนูน้อย ลูกหมูซึ่งเป็นเจ้าของบ้านรีบเปิดประตูให้หนูน้อยหมวกแดงเข้ามาหลบหมาป่าใจร้าย เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างก็ไม่เห็นหมาป่าแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณหมูใจดี หนูเกือบจะไม่รอดแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าแต่ทำไมเธอถึงโดนหมาป่าไล่ตามมาล่ะ แล้วทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ หมูพี่โตถามหนูน้อยหมวกแดง เธอจึงเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ลูกหมูทั้งสองฟัง แต่ทว่า ทันใดนั้นเอง หมาป่า ก็โผล่มาอยู่ตรงหน้าต่าง คราวนี้มันกลับมาพร้อมกับไฟ มันจุดไฟเผาบ้านไม้ของพี่กลาง ลูกหมูทั้งสองและหนูน้อยหมวกแดง จึงรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้าน น้องสุดท้อง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ หมาป่ามาจากไหน แล้วเด็กคนนี้ เขาเป็นใครหรอ
น้องเล็กถามพี่ๆ
พวกแกหนีฉันไม่พ้นหรอก ยังไงวันนี้ พวกแกก็ต้องเป็นอาหารของฉัน ฮ่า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 
หมาป่าโมโหที่ทุกคนหลบหนีไปได้อีกครั้ง มันใช้ตัวกระแทกประตูบ้านอิฐ แต่บ้านอิฐของน้องเล็กแข็งแรง หมาป่าจึงพังเข้ามาไม่ได้ หมาป่ากระแทกประตูจนหมดแรงแล้วสลบไป พี่ๆเล่าเรื่องทุกอย่างให้น้องเล็กฟัง
ฮ่านี่ไง นี่ไง ผมบอกพี่แล้ว ว่าให้สร้างบ้านให้แข็งแรงอ่ะ มันจะได้ปลอดภัย แต่ก็ไม่มีใครฟังผมเลย
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วพี่ขอโทษพี่จะสร้างบ้านหลังใหม่ที่มันแข็งแรงมากกว่าบ้านฟางหลังที่พี่เคยสร้าง
พี่ก็ด้วย พี่เข็ดแล้วล่ะ ไม่เอาอีกแล้ว บ้านไม้ มันไม่แข็งแรง ฮ่า ฮ่า อะไรนะหมาป่ามันฟื้นอีกแล้วเหรอ แล้วพวกเราจะทำยังไงดี
ทุกคนในบ้านตกใจ เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตู
นี่ มีใครอยู่ในบ้านไหม
เสียงนายพรานตะโกนขึ้น ลูกหมูทั้งสามและหนูน้อยหมวกแดงโล่งอก น้องเล็กเปิดประตูให้นายพรานเข้าไป
ทำไมมีหมาป่ามานอนสลบอยู่หน้าบ้านกันล่ะ
มันพังบ้านเราสองตัวแล้วกินคุณยายของเด็กน้อยคนนี้ พี่ใหญ่อธิบายให้นายพรานฟัง หมาป่าใจร้ายกินคุณยายของหนูเข้าไป นายพรานจึงผ่าท้องหมาป่า และเขาก็ช่วยคุณยายออกมาจากท้องหมาป่าได้สำเร็จ หนูน้อยหมวกแดงดีใจมากที่คุณยายของเธอปลอดภัย เธอกอดคุณยายแน่น นายพรานไปส่งหนูน้อยหมวกแดงและคุณยายที่บ้านอย่างปลอดภัย และลูกหมูพี่โตและพี่กลางก็ใช้อิฐสร้างบ้านใหม่ คราวนี้พวกมันไม่ขี้เกียจอีกต่อไป แล้วหนูน้อยหมวกแดงและลูกหมูทั้ง3ตัว ก็อยู่อย่างมีความสุขตลอดไป จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา WakuRADIO ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา WakuRADIO ค่ะ